ผมอยากชวนคุณมองคำว่าเชิงรุกใหม่ทั้งหมด ศิลปะแห่งการเทรดเชิงรุกที่แท้จริง ไม่ใช่การยิงให้ถี่ยิงให้แน่น หรือไล่ราคาให้สะใจ แต่มันคือการปกป้องตัวเองอย่างเข้มงวดก่อน แล้วค่อยส่งแรงทั้งหมดไปที่จังหวะที่คมชัด จนโอกาสเอียงมาทางเราแบบเห็นได้ด้วยตาเปล่า เทรดเดอร์ที่ดูดุดันบนกราฟ มักจะเงียบ เย็น และมีระเบียบในหัว ใจเขาไม่ร้อน เขารู้เสมอว่าถ้าตลาดลงต้องทำอย่างไร หยุดยังไง คัดตรงไหน และจะยิงเมื่อไหร่ ถ้าไม่มี สาม อย่างนี้ การบุกทุกครั้งจะกลายเป็นการเปิดแผลให้ตัวเองซ้ำซาก ผมอยากให้คุณเริ่มจากภาพของวันขาลงที่ทุกอย่างดูหนักหน่วง แท่งแดงยาว เทรนใหญ่เอียงลง ข่าวลบซัดมาเป็นระลอก เสียงในหัวคุณจะเริ่มดัง เราต้องทำอะไรสักอย่างเดี๋ยวนี้แหละ คุณรู้สึกอยากไล่ short อยากเฉลี่ย อยากกดเพื่อเอาคืน แต่ศิลปะของเชิงรุก เริ่มด้วยการเงียบก่อนหนึ่งลมหายใจยาวๆ แล้วถามตัวเองว่า แผนรับมือขาลงที่เขียนไว้คืออะไร จุดไหนคือพื้นที่ห้ามเทรด จุดไหนเท่านั้นที่พอรับความเสี่ยงได้ คุณเปิดแผนหน้าเดียวขึ้นมา มีกล่องสี่กล่องเตือนคุณชัดเจน กล่องแรกคือกฎหยุดขาดทุนรายวัน กล่องที่ สอง คือขนาดไม้คงที่ กล่องที่ สาม คือสคริปต์ก่อนกด และกล่องสุดท้ายคือเงื่อนไขการยิงเมื่อโอกาสชัด ถ้า สี่ กล่องนี้ไม่เขียว คุณยังไม่ทำอะไรทั้งนั้น การไม่ทำอะไรในจังหวะที่ตลาดกำลังกรีดร้องให้ทำอะไรสักอย่าง นี่แหละคือความกล้าของนักรบมืออาชีพ ในขาลงกฎรับมือของผมเรียบง่ายแต่เข้ม เริ่มต้นวันด้วยขนาดไม้คงที่ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ของพอร์ต หนึ่ง R ต่อไม้ชัดเจน วัดจากโครงสร้างจริงไม่ใช่ความรู้สึก ผมตั้งเบรกเกอร์รายวันที่ลบ สอง R แล้วปิดจอทันที สัปดาห์ไหนติดลบ ห้า R ผมลดขนาดไม้ครึ่งหนึ่งและหยุด หนึ่ง วัน ขอให้คุณคิดตามอย่างเย็นๆว่า เพียงกฎ สาม ข้อเล็กๆ นี้ ป้องกันไม่ให้วันแย่กลายเป็นสัปดาห์พัง และป้องกันไม่ให้สัปดาห์พัง กลายเป็นเดือนหายนะ เชิงรุกของมืออาชีพ จึงเริ่มจากรั้ว ไม่ใช่ปืน จากนั้นเราค่อยวางท่ารับมือขาลงแบบเป็นขั้นตอน ผมจะไล่ดูโครงสร้างใหญ่ก่อนเสมอ กรอบเวลาที่ใช้ยืนยันคือ time frame หลักของระบบ เช่น สี่ ชั่วโมง หรือรายวัน ถ้าแนวโน้มหลักยังลง ผมกำหนดว่าเทรดเฉพาะฝั่งตามทิศ ไม่เล่นสวน และไม่ไล่กดในตรงกลางกรอบ ผมเฝ้ารอช่วงเด้งขึ้นอ่อนแรงจนเกิด lower high ชัด แล้วค่อยคุยเรื่องจุดเข้า จุดคัท และจุดปล่อยกำไร การเข้าแบบไล่ตามปลายแท่งแดงยาว คือการเอาหัวชนกำแพง เพราะพื้นที่ว่างให้หลบน้อยมาก เมื่อคุณรอให้เด้งแล้วอ่อนแรง คุณได้ระยะคัทที่วัดได้จากยอดย่อยล่าสุด และได้พื้นที่ให้ราคาทำงานให้คุณ วินัยหยุดขาดทุนคือหัวใจของความเชิงรุก ถ้าคุณยังเลื่อนคัท คุณยังไม่พร้อมจะดุดัน การคัทชัดลบ หนึ่ง R ทันทีเมื่อโครงสร้างผิดทำให้คุณยังมีพลังและกระสุนพอสำหรับโอกาสที่กำลังมา คุณจะเห็นภาพนี้ซ้ำๆในสมุดของโปร วันหนึ่งเขาอาจแพ้ สอง ไม้ติด ลบ สอง R อย่างสงบ แล้วหยุด วันถัดมาโอกาสคมชัด เขาเข้าตามสัญญาณ จัดการความเสี่ยงเท่าเดิม แต่ปล่อยกำไรให้วิ่ง และค่อยๆ เพิ่มไม้เฉพาะเมื่อดีลแรกกำลังชนะ นี่คือความเชิงรุกที่ไม่ทำลายตัวเอง มาถึงคำว่า ยิงเมื่อมีโอกาสชัดๆ กันบ้างคำถามคือ ชัดยังไง ชัดพอแค่ไหนสำหรับคุณ ผมใช้เกณฑ์ง่ายและซื่อสัตย์ต่อระบบประสาทของตัวเอง ถ้าคุณเห็นสัญญาณและหัวใจเต้นแรงจนลมหายใจถี่ คุณยังไม่ชัดพอ ถ้าคุณเห็นและพูดอธิบายเป็นประโยคสั้นๆ ได้ชัดเจน เช่น โครงสร้างขาลง เด้งชนฐานเดิม กลับตัวด้วยแท่งกลับทิศ volume อ่อนแรง stop เหนือยอดย่อย ระยะกำไรเริ่มต้นอย่างน้อย สอง R แปลว่าชัดพอสำหรับคุณ ผมเรียกมันว่า พิธีอ่านออกเสียงก่อนยิง เพราะการพูดออกเสียงบังคับให้สมองซีกเหตุผลทำงานก่อนนิ้วจะคลิก ลองเดินเข้าสนามจริง สมมุติพอร์ต หนึ่งแสน บาท หนึ่ง R คือ หนึ่งพัน บาท ตลาดอยู่ในขาลง Time Frame หลักทำ lower high ต่อเนื่อง Time Frame ย่อยเด้งขึ้นชนโซนต้านเดิม เกิดแท่งกลับตัวลงพร้อม volume ลด คุณวางแผน short ที่ราคาหลุดไส้แท่งกลับตัว stop เหนือยอดย่อย ระยะ stop สี่ บาท คุณคำนวณขนาดไม้ให้ความเสี่ยงรวมเท่ากับ หนึ่งพัน บาท ถ้าถูกคุณปล่อยเป้าแรกที่ สอง R เพื่อล็อกส่วนหนึ่ง แล้วเลื่อน stop ลงมาตามจุดสูงของแท่งก่อนหน้า ถ้าราคาไหลต่อจนได้ สี่ R คุณอาจพิจารณาเพิ่มไม้ครั้งที่ หนึ่ง โดยกฎของคุณคือจะเพิ่มเฉพาะเมื่อดีลแรกกำลังชนะ และ stop รวมหลังเพิ่มแล้ว ยังไม่เสี่ยงเกิน หนึ่ง R ครึ่ง การเพิ่มไม้ในโอกาสชัด คือบุกด้วยกำไร ไม่ใช่บุกด้วยเงินต้น คุณอาจจะสงสัยว่าควรเพิ่มไม้ยังไงไม่ให้พอร์ตเหวี่ยง ผมใช้อัตราส่วนหนึ่งทับศูนย์จุดห้าทับศูนย์จุดห้า ของความเสี่ยง เช่น ไม้แรก หนึ่ง R ไม้ สอง ศูนย์จุดห้า R ไม้ สาม ศูนย์จุดห้า R โดยย้าย stop ของไม้เก่าลงตามโครงสร้างเพื่อไม่ให้ความเสี่ยงรวมไม่บานปลาย ตัวอย่างเช่นไม้แรกชนะ สอง R แล้ว คุณย้าย stop มาที่จุดคุ้มทุนหรือกำไรเล็กน้อย จากนั้นเปิดไม้ สอง ในสัญญาณซ้ำทิศเดิม โดยยอมเสี่ยงครึ่ง R ถ้าราคาไปต่อคุณได้ทั้งแรงจากไม้แรกและแรงเสริมจากไม้ สอง แต่ถ้าตลาดกลับตัวคุณเสียเพียงเศษเสี้ยวของกำไรที่ล็อกไว้ นี่คือเชิงรุกที่มีเบาะรอง ในวันที่สัญญาณไม่ชัด ผมอยากให้คุณฝึกยิงว่างในสมุด ไม่ใช่ในพอร์ต หมายความว่าเมื่อคุณเห็นจังหวะที่เกือบใช่ ให้เขียนลงในบันทึกว่า ถ้าเข้าตรงนี้ stop ตรงนี้ เป้าตรงนี้ ผลลัพธ์น่าจะเป็นอย่างไร แล้วปล่อยไปทำแบบนี้สักสิบครั้ง คุณจะได้ฐานข้อมูลของเกือบใช่ เพื่อนำมาปรับเกณฑ์ความชัดของคุณเอง บางคนพบว่าตัวเองเคร่งเกินไป จนเสียโอกาสดีที่เกิดซ้ำ บางคนพบว่าตัวเองหยวนเกินไป จนเข้าไม้ที่ไม่คุ้มทางสถิติ ข้อมูลจริงจะพาคุณไปที่สมดุลพอดีของตัวเอง การเชิงรุกโดยไม่เผาตัวเอง ยังต้องคู่กับ การเบรกอารมณ์ที่ชัดเจน ผมใช้สคริปต์สั้นๆ ก่อนกดทุกครั้ง ฉันเข้าเพราะเงื่อนไขครบ ไม่ใช่เพราะกลัวพลาด ถ้าผิด ฉันเสีย หนึ่ง R เท่านั้น และจะไม่เลื่อนคัด หลังจากเข้าแล้ว ผมตั้งแจ้งเตือนที่จุดสำคัญแทนที่จะจ้องแท่งทีละวินาที เพราะการจ้องมากเกินไปทำให้คุณอยากทำอะไรสักอย่างทั้งที่ไม่ต้องทำ ถ้าราคายังไม่แตะจุดเปลี่ยนตามแผน ผมจะยกนิ้วออกจากเมาส์แล้วไปดื่มน้ำ หายใจยาว สอง นาทีนี้ประเมินค่าไม่ได้ มันคือกำแพงกันอารมณ์ที่แข็งแรงที่สุดแบบต้นทุนศูนย์
ในขาลงความผิดพลาดที่พบบ่อย คือการพยายามจับมีดที่กำลังตก การดีดสั้นชวนให้เราเล่นสวนเพื่อเก็บเร็ว แต่สถิติมักไม่เข้าข้างมือใหม่ ผมอยากให้คุณเขียนคำสาบานกับตัวเองว่า ถ้าตลาดหลักลง ฉันจะเทรดสวนเฉพาะในระบบที่ทดสอบแล้ว และขนาดไม้เล็กกว่าปกติครึ่งหนึ่งเท่านั้น ส่วนใหญ่แล้วคุณจะพบว่า การรอเด้งจนหมดแรง แล้วค่อยยิงตามทิศใหญ่ ให้ผลคงที่กว่า ประหยัดแรงกว่า และเชิงรุกกว่า เพราะคุณปล่อยให้ตลาดทำงานหนัก ส่วนคุณแค่รอจังหวะที่คมพอ บางคนถามผมว่า แล้วจะรู้ได้ยังไงว่าคมพอ ผมใช้ตู้กรอง สาม ชั้น ชั้นที่ หนึ่ง คือทิศใหญ่ต้องชัด ชั้นที่ สอง คือสัญญาณย่อยต้องจบเสมอ เช่น แท่งกลับตัว เส้นโมเมนตัมเปลี่ยนทิศ volume ยืนยัน ชั้นที่ สาม คือความคุ้มทางคณิตอย่างน้อย หนึ่ง ต่อ สอง ถ้าข้าม สาม ชั้นนี้ได้ ผมจึงยอมเสี่ยง หนึ่ง R ถ้าข้ามไม่ได้ ผมถือว่าเป็นจังหวะฝึกความอดทนมากกว่าจังหวะทำเงิน ศิลปะของเชิงรุก คือ รู้ว่าเมื่อไหร่ไม่ยิง มากพอๆกับรู้ว่าเมื่อไหร่ต้องยิง มาวัดผลความเชิงรุกด้วยตัวเลขกันบ้าง ผมอยากให้คุณหยิบสมุดสรุปรายสัปดาห์ขึ้นมา แล้วดู สี่ บรรทัดนี้ อัตราชนะกำไรเฉลี่ยต่อชนะ ขาดทุนเฉลี่ยต่อแพ้ และ Expectancy ต่อดีล ถ้าคุณทำตามกฎคัทที่ลบ หนึ่ง R อย่างซื่อสัตย์ขาดทุนเฉลี่ยควรอยู่ใกล้ หนึ่ง R เสมอ ถ้ามันบวมเกิน หนึ่ง R สัญญาณคือคุณเลื่อนคัทหรือเพิ่มไม้แก้ตัวโดยไม่รู้ตัว ถ้ากำไรเฉลี่ยของคุณยังต่ำกว่า หนึ่งจุดห้า R ทั้งที่ระบบตั้งเป้า สอง R นั่นหมายความว่าคุณปิดเร็วเพราะกลัวคืนกำไร แก้ด้วยการยก stop ขึ้นทีละขั้น แทนการปิดรวดเดียว เมื่อ สอง ตัวนี้เข้าที่ Expectancy จะค่อยๆไต่ขึ้นเอง แม้อัตราชนะของคุณอยู่แค่ สี่สิบถึงห้าสิบเปอร์เซ็นต์คุณก็ยังบวกได้อย่างสม่ำเสมอ ความเชิงรุกต้องจับคู่กับการควบคุมพลังงานชีวิต คุณไม่สามารถยิงคมๆได้ทุกวัน ถ้าคุณนอนน้อย กินแย่ และกังวลสะสม ผมตั้งกติกาง่ายๆ ก่อนเปิดจอทุกเช้า เดินเร็ว สิบห้า นาที ดื่มน้ำหนึ่งแก้ว หายใจยาว สี่ จังหวะ สอง รอบ อ่านแผนหน้าเดียวหนึ่งครั้ง ถ้าข้อใดข้อหนึ่งไม่ครบ ผมลดขนาดไม้ครึ่งหนึ่งในวันนั้น การยอมรับว่าร่างกายคือส่วนหนึ่งของระบบเทรดทำให้คุณอยู่ในสภาพที่จะรอได้และยิงได้ในเวลาที่ควรจริง ๆ ผมอยากเล่าเคสจริงที่ชัดเจนของนักเรียนท่านหนึ่ง เขาเป็นคนใจเร็ว ตาไว ชอบความท้าทาย แต่พอร์ตเหวี่ยง เพราะวันไหนไม่ชัดก็ยังยิง เขายอมรับว่ากด เพราะกลัวพลาด หลังคุยกันเราใส่เบรกเกอร์ลบ สอง R ต่อวัน และตั้งตัวกรอง สาม ชั้นแบบที่เล่า รวมทั้งบังคับพิธีอ่านออกเสียงก่อนเข้าทุกครั้ง แค่ สาม อย่างนี้ สอง สัปดาห์ต่อมาจำนวนดีลลดลง ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์แต่กำไรเฉลี่ยต่อชนะเพิ่มขึ้นจาก หนึ่งจุดหนึ่ง R เป็น สองจุดสอง R ขาดทุนเฉลี่ยลดลงมาใกล้ลบ หนึ่ง R ตรงเป้าพอดี เส้นคาดหวังต่อดีลบวกขึ้นชัด และที่สำคัญเขาพูดว่า ผมไม่เหนื่อยเหมือนก่อน เพราะยิงเฉพาะตอนมันใช่จริง ๆ อีกเคสคือคนที่เคร่งเกินไป กลัวกดจนพลาดโอกาสชัด เขามักรอชัวร์ร้อยเปอร์เซ็นต์ซึ่งไม่มีในตลาด วิธีแก้คือเพิ่มซ้อมยิงในสมุดอย่างที่เล่า และตั้งกฎว่าถ้าเงื่อนไขครบ สาม ชั้น ให้เสี่ยงครึ่ง R ตอนแรก ถ้ามันไปทางที่ใช่ ให้เติมอีกครึ่ง R เมื่อยืนยันรอบ สอง สิ่งนี้ทำให้เขาก้าวข้ามความลังเล ด้วยการใช้ตัวเลขคุมอารมณ์ ไม่ใช่ความกล้าแบบเสี่ยงตาย ผลคือเขาเริ่มมีส่วนร่วมในจังหวะที่ควร และยังคงความปลอดภัยไว้ได้อีก ถึงตรงนี้คุณน่าจะเห็นภาพของศิลปะแห่งการเทรดเชิงรุกชัดพอแล้ว มันไม่ใช่การทำอะไรเยอะขึ้น แต่มันคือการตัดสิ่งที่ไม่ใช่ออกอย่างโหดร้าย จนเหลือเพียงจังหวะที่คมจริง แล้วลงแรงเต็มที่ โดยที่ความเสี่ยงถูกล็อกตั้งแต่ก่อนเริ่ม ผมอยากฝากสคริปต์การลงมือให้คุณใช้ได้ทันที วันนี้ก่อนปิดจอ ให้คุณเขียนกฎรับมือขาลง สาม ข้อของตัวเอง กำหนดเบรกเกอร์รายวันและรายสัปดาห์ให้ชัด ตรวจสอบขนาดไม้ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ของพอร์ต ฝึกพิธีอ่านออกเสียงก่อนกด และทบทวนตัวกรอง สาม ชั้น หลังจากนั้นปิดจอเมื่อแตะลบ สอง R แม้ใจอยากสู้ต่อ ให้ถือว่านั่นคือการบุกเชิงรุกเพื่อวันพรุ่งนี้ เพราะคุณกำลังปกป้องกระสุนเพื่อโอกาสที่ชัดกว่ามาก เมื่อถึงเวลาที่ตลาดเปิดประตูให้คุณ คุณจะรู้สึกได้ด้วยร่างกายว่ามันใช่ เพราะภาพใหญ่เอียงทางเดียวกัน โครงสร้างย่อยให้ทางเข้า volume รองรับ ระยะคัทชัด ระยะคุ้มค่า และแผนปล่อยกำไรเรียบง่าย คุณจะคลิกด้วยความนิ่ง ไม่ใช่ความกังวล คุณจะคัทเร็วเมื่อผิด ไม่งอแง ไม่เฉลี่ย คุณจะปล่อยให้กำไรเดินโดยยก stop ไปตามทาง คุณจะเพิ่มไม้เฉพาะเมื่อชนะ และทั้งหมดนี้จะเกิดขึ้นได้ก็เพราะคุณตั้งรับถูกต้องก่อนแล้ว สุดท้าย ผมอยากฝากประโยคเดียวที่ผมทวนในหัวเสมอ เชิงรุกคือการเลือกไม่ยิง เก้า ใน สิบ ครั้ง เพื่อยิงหนึ่งครั้งที่ใช่ด้วยทุกอย่างที่คุณมี ถ้าคุณยอมรับนิยามนี้ได้ คุณจะไม่ต้องวิ่งตามกราฟอีกต่อไป คุณจะให้ตลาดแสดงไพ่ก่อน แล้วคุณค่อยลงเงินอย่างมีวินัย ทุกครั้งที่คุณหยุดเมื่อถึงลบ สอง R คุณกำลังบอกตัวเองว่า คุณสำคัญกว่าดีลครั้งนี้ ทุกครั้งที่คุณคัทลบ หนึ่ง R อย่างสงบ คุณกำลังซื้อสิทธิ์ในการอยู่ในเกมต่อไป ทุกครั้งที่คุณปล่อยกำไรวิ่ง และเพิ่มไม้ในที่ชนะ คุณกำลังใช้เวลาและโครงสร้างเป็นพลังของคุณเอง ศิลปะแห่งการเทรดเชิงรุกจึง ไม่ใช่ศิลปะของความกล้าอย่างบ้าบิ่น แต่มันคือศิลปะการเคารพกติกาและกองไฟในตนเอง พรุ่งนี้เมื่อตลาดเปิดอีกครั้ง คุณจะพร้อม ไม่ใช่เพราะกราฟใจดี แต่เพราะคุณรู้วิธีตั้งรับ หยุดขาดทุน และยิงเฉพาะเมื่อโอกาสชัดจริง ๆ นั่นแหละคือความดุดันที่ยั่งยืน และคือเหตุผลที่พอร์ตคุณจะนิ่งขึ้น เติบโตขึ้น และอยู่กับคุณได้นานเท่านาน
ก่อนกดเข้าออเดอร์ คุณเช็คครบหรือยัง นี่คือ checklist ก่อนเข้าเทรดเวอร์ชันภาษาไทยบน TradingView ติ๊กถูกเงื่อนไขสำคัญได้ทันที ปรับน้ำหนักแต่ละข้อ แล้วดูคะแนนรวมเป็นเปอร์เซ็นต์ ขึ้นคำว่าผ่าน หรือรอบนกราฟชัดๆ ใช้งานง่าย จัดหมวดหมู่เรียบร้อย พร้อมปรับให้เข้ากับสไตล์เทรดของคุณ ถ้าคุณอยากลดการเทรดตามอารมณ์ แล้วตัดสินใจแบบมีระบบกดรับสคริปต์ได้เลย ลิงก์อยู่ใต้คลิป